เพื่อนๆตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ ที่น้องจีนไปแจ้ซ้อนอากาศหนาวมากน้องจีนก็เลยเตรียมเสื้อไป ที่นั่นหนาวที่สุดเลยพอตอนไปแรกๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องจีนตื่นแต่เช้าไปที่
แม่
แจ้ซ้อน
แจ้ซ้อนเป็นอะไรเอ่ย
เป็นที่แบบแช่น้ำค่ะมีปลาด้วยน้ำแค่หัวเข่าแต่ อันนี้ช่วงหน้าหนาวของลำปาง เพื่อนเพื่อนน้องจินเคยไปและเพื่อนเพื่อนน้องจินก็บอกว่าน้ำเย็นมากค่ะ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
วิวข้างหน้าเป็นไงชี้ให้ดูหน่อยสิ
ก็อย่างนี้แหละค่ะ
ตอนนี้วันนี้เลยคุณแม่เป็นคนขับใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้น้องจีนแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ กินอะไรก็ได้อร่อยอร่อยค่ะ
ร้านไปทางไหน
ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านอันนี้มีความสะอาดเราต้องถอดรองเท้าด้วยค่ะ เพื่อนๆนี่คือร้านที่น้องจีนแวะพักน้องจีนหิวน้องจีนก็เลยแวะพักที่นี่ก่อนไปแจ้ซ้อนมันต้องมีแวะพักด้วยเพราะทางไปแจ้ซ้อน มันนานมากมากมากๆมีนักปั่นจักรยานมาด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนแต่น้องที่นี่มีกิจกรรม เยอะแยะมากมายเดี๋ยวน้องจินพาไปดู เราจะไปทำไข่ออนเซ็นกันที่ตรงนู้นค่ะ ที่มีคน
เรื่องทางไว้หน่อยสิ
มากันเลยค่ะ ระวังทางเดิน
ขลุ
ขรุขระ
โปรดเดินด้วย ความ
ระมัดระวัง อันนี้ก็คือ ลาน น้ำพุร้อนสำหรับทำไข่ เดือดกว่าน้ำพุร้อน
เออเดือดยิ่งกว่าน้ำที่แม่เปิดร้อนๆเวลาอาบน้ำอะ
น้ำ อะไร เพื่อนๆรู้ไหมว่าทางเดินนี้ขรุขระเพราะมีหินมากมายที่เพื่อนๆได้ดูกันเพราะเขาถึงได้มีคำเตือนว่าระวังพื้นขรุขระ ร้อนไหม
ก็ร้อนระดับ นี่อย่าเตะนะลูก
จะนี่ แต่น้องจีนจะชี้ให้ดูค่ะ
อันนี้ของน้องจีน
อันนี้เนาะ
อันนี้ของน้องจีน1แล้วก็อันนี้ของน้องจีน2
อีก15 นาทีเจอกันถูกไหม
ใช่ค่ะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นน้ำเย็น มาเล่นได้นะคะ แต่ต้องเตรียมเสื้อเอาไว้เล่นด้วยไม่งั้นพอเสื้อเปียกเดี๋ยวเราก็ไม่มีชุดเปลี่ยน น้ำตกแจ้ซ้อนมีบ่อน้ำพุร้อนชื่อดังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ด้านในมีทั้งแช่ไข่ออนเซ็นอาบน้ำและเที่ยวน้ำตกมีทั้งหมด 6 ชั้นมาจากน้ำตกแม่มอนที่นี่มีบ่อน้ำร้อนแจ้ซ้อนให้เรานั่งแช่กลางป่าอีกด้วยค่ะเพื่อนๆถึงแล้วนี่ไง อยู่ตรงนี้ค่ะ ระหว่างรอไข่น้องจินจะมาแช่น้ำดีกว่าตามมาเลย เพื่อนๆตรงนี้มีน้ำที่เย็นเป็นน้ำตื้นเอาขาลงไปเล่นได้ อีกน้ำหนึ่งเอาไว้แช่ขา ตรงนี้เลยค่ะที่น้องจีนกับแม่ของน้องจีนกำลังบายบายอยู่
โอ้เหมือนที่คิดไหมลูก
เหมือนที่คิดเลยค่ะ
เป็นไง ไหน ขอดูหน่อยนะยกขึ้นมาโชว์นิดนึง
ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะ ว้าว ไข่ออนเซ็นต้องมาถึงนี่เลย เป็นไง
อร่อยค่ะ
ไหมพี่
แห้งและแห้งอีกและแห้งอีกไปเรื่อยๆเหมือนหญ้าที่แห้ง มากๆ ทางขึ้นน้ำตกมีสองทางมีทางนี้กับทางนี้
ลองดูทางแรกทางป่าก่อน
น้องจินจะดูทางแรกทางป่า น้องจินว่าไม่น่ารอด น้องจินจะเดินทางถนนดีกว่าแล้วเราจะไปยังไงอ่ะมันมี
แล้วก็เดินขึ้นไปไงลูก
เดินขึ้นไปอีก
เออเดินไปอีก มันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ลูก
ตัวลิ้นดำอย่างนี้ค่ะอันตรายมากเลย เพื่อนๆมีทางเดินแบบธรรมชาติด้วยค่ะ
ตี
เพื่อนๆดูสิมีปลาเต็มไปหมดเลย
คงจะหนาวน่าดู
คงจะหนาวน่าดู สวยจุง
แม่ไม่ได้เรียน แม่ไม่ได้เรียนพวกไอ้นี่มาสัตว์น้ำไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นหมอ ไอ้นี่ลูก
ตรงนี้คือน้ำตกแจ้ซ้อนลึกถึง 1-5 เมตรค่ะ ทางเดินนั้นขรุขระต้องระวังด้วยค่ะ เพื่อนๆน้องจีนเพิ่งเดิน มาตั้งนานนะนี่อย่างชั้นที่2เลย เพื่อนๆค่ะนี่ชั้นที่3แล้วค่ะวิวสวยมากเลยค่ะ
ไม่ต้องรีบ รอแป๊บนึง เมื่อยไหมนั่งก่อนไหม
ไหน
นั่งรู้สึกยังไงบ้างเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
ไหวไหม
สู้ๆไหม
ไหวค่ะ เลย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไปเรื่อย นะ จ๊ะ น้องจินว่าไปแค่นี้ดีกว่า น้องจินอยู่ชั้นที่6ทางข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ
พอแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
สูง
ระวังด้วยนะเพื่อนๆห้าม ไป ว่ายน้ำตรงนี้นะมันมีน้ำวนค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะ น้องจินขอตัวไปแช่น้ำแร่ออนเซ็นก่อนนะคะ ที่นี่เลย นี่น้องจินได้มาแล้วค่ะนี่ไงปัดและเบอร์3อ่ะนั่นไงนี่นะ
เบอร์สามนี่นี่นี่ห้องเบอร์สามเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องจินอยากไปแช่แล้วอ่ะ เพื่อนๆน้องจินรู้สึกสบายตัวมากเลย
มันร้อนไหมลูกข้างใน
ร้อนนิดนึงอ่ะ
แล้วมันยังไงมันฟินเหรอ
ฟิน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 วันนี้น้องจีนสนุกมากเลยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ